น้อยๆก็เก็บมา เอาขันมานะเอาอันนี้มา เอาไปลงสระตัวนี้นี่
เอาเอียนบ่
นะเอียนก็เอานั่นเอาตัวนั้นมานั่น เอาถ้วยมา เอาไปลงสระ
บ่สิเอาไปเลี้ยงเอียน
มันสิหูเลี้ยงง่ายบ่ สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้มาหาปลาขอนอยู่นาจ้า ออกมาหน้าได้ยินเสียง บะแบะบะแบะอยู่ข้างคันแท่หน้าก็เลย มาเปิดเบิงสรุปว่ามีปลาขอนเนาะก็มีปลาเข็งแหน่ปลาดุกแหน่ ปลาสลิดปลากระเดิดแหน่ สารพัดปลาจ้ะ หลายอยู่ มาเด้อมาเด้อจับปลาขอนนำกันจ้าทุกคน น้ำเริ่มบกแล้วทางนี้ก็ได้ค่ะปลาขอน ปลาขอน มีแต่ปลาดุกโตกำลังงามๆเลยค่ะ เบิ่ง หลายปลาดุก มีสมุน สมุนสองคน คนอันหนึ่งเป็นคน อันหนึ่งเป็นหยัง เบิ่งค่ะคุณค่ะปลาขอน ปลาขอนหลายค่ะ อันนี้ ปลาอิหยังบ่หูเก็บอย่างเดียว ปลาเข็ง ปลาเข็งกำลังโตหน่อยๆจ้า นี่กำลัง งามๆหมกกำลังแซ่บ
จับปลาตัวนั้นได้อยู่
ขอนไปก็มาอยู่เลาะคันเท่เนาะ เบิ่งพี่น้องย่างหลาย เบิ่งค่ะทุกคนหลายอีหลี ตัวน้อยๆแน่ๆเก็บไปให้หมดดีกว่ามันตายค่ะ ตัวน้อยก็ลงสระ ตัวใหญ่ก็ ทำอาหาร ได้บ่ล่ะ
ได้อยู่แต่ปลาโต เห็นปลา เห็นปลาโตอี
หลานค่ะหลานมาเก็บปลากับหลานมื้อนี้ โรงเรียนหยุด พามาทงมาทา พามาหาปลาขอน อุ้ยหาแต่ในนาเจ้าของกะ พอได้อยู่ค่ะ นี่ให้ล่ะ ปลาเข็งว้าย ปลาเข็ง อันนี้ก็ถาแต่สิ
น้องรดน้ำเอามาน้ำ
มึงหอยเชอรี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆอุ้ย
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
เบิ่ง ปลาเข็ง ปลาเข็งกับปลา กระเดิดบ่หรือปลาสลิด
ปลาเข็งเออ เก็บเลย
ได้บ่
ได้อยู่ แต่มันเอาหนามมาอันนั้น
โผสิเอาหยัง เอ้า จับปลา ใส่เห็นปลาดุกอยู่นี่ ไปทางใดล่ะ
จับปลาได้แล้ว
เดี๋ยวแต่ปลาเข็ง พอได้อยู่ค่ะ
บักลิงเอียน โอ้ย ปลาดุก ปลาดุกมีแผล เออ
ปลาดุกถืกรถเกี่ยวเหยียบ
นี่นะ
ปลาดุกมันคือบ่มีเกล็ด ฮะ ฮะ โอ้ ได้หลายมื้ออยู่เด้อนี่ มื้อนั้นได้ปลาดุกหลายกว่ามื้อนี้ มื้อนี้ได้ปลาดุกสองโต โอ้ ซ้ำได้หลายมื้ออยู่ ได้หลายหมกอยู่นี่
ปลาดุก
บักเพชรเก็บฮอดปลาอันนี้ใส่ นี่ปลาตัวนี้ <laughs> ก็เก็บมา เอาขันมานะ เอาอันนี้มา เอาไปลงสระตัวนี้นี่
เอาเอียนบ่
นะ เอียนก็เอานั่น เอาตัวนั้นมานั่น เอาถ้วยมา เอาไปลงสระ
บ่ สิเอาไปเลี้ยงเอียน
มันสิฮู้เลี้ยงง่ายบ่
มันต้องไปหาแม่มันนะ
ต้องไป
ไปลงสระ
ต้องไปหาแม่มัน
นี่ปลา เออ มันหัดแม่นมาก
ให้ละปลาข่อน้อยนั่น เอาปลาข่อน้อยไปลงสระนำ นี่ ปลาข่อน้อย
เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ใส่อะไร
ไป กะสิบ่เอาเอียนไป
นี่ เอานี่
บ่เอาเอียนไปลงดอก